สวัสดีค่ะ พี่น้องก็มาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศสวนผักคือเก่า บรรยากาศก็นอนนาคือเก่าแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็เย็นอยู่ดีค่ะ เย็นเจี๊ยบอยู่ดีค่ะ บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะ จักองศา คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวต่อเนื่องหลายมื้อพี่น้อง อากาศหนาวติดต่อกันหลายมื้อเนาะค่ะ ตั้งแต่เข้าเดือนมกรามาอากาศก็หนาวเย็นค่ะ พี่น้องก็รักษาสุขภาพนำแน่เด้อค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆ ออกไปไสมาไสก็ใส่ผ้าปิดจมูกเนาะพี่น้อง เพื่อป้องกันฝุ่น ป้องกันการเป็นหวัดเนาะค่ะ สาวหม่องก็เป็นหวัดแล้วล่ะพี่น้อง อากาศเย็นหลาย นอนท่งนอนท่านอนไฮ่นอนนา นอนเฝ้าผักค่ะ บ่เฝ้าบ่ได้ดอกพี่น้อง ย้านคนลักค่ะ <laughs> กะนี่ล่ะ นี่ นอนไฮ่นอนนาคือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นาเห็นลูกข้าวงามกะเกี่ยวลูกข้าว เอามาตากแดดไว้ ยามนั้นกะตีให้เพิ่นเม็ดหล่นนะคะ นี่ อยู่เถียงนา ฝั่งพุ้นก็สิเป็นข่าค่ะ อันนี้อีกนาหนึ่งค่ะ นี่อยู่เถียงนา บรรยากาศช่วงนี้ก็เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ อากาศหนาวเย็นเหมือนเคยค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าจักองศา สาวหม่องเพิ่งเอาไอ้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิมาเนาะค่ะ แบบปรอทวัดอุณหภูมิเนาะพี่น้อง เพราะว่าของแท้จะได้ฮู้ว่าจักองศากันแท้เนาะค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปวัดกันเลยค่ะ นี่สาวหม่องก็เพิ่งเอามาตั้งไว้ค่ะ ก่อนถ่ายคลิป ก่อนถ่ายทำสาวหม่องก็เอามาตั้งไว้ว่าจักองศาเนาะค่ะ มื้อนี้หนาวกว่ามื้อวานเด้อ มื้อวานนี่ 10 องศา มื้อวานนี่ 10 องศาเด้อค่ะ แต่มื้อนี้มาลุ้นกันว่าสิจักองศาเนาะค่ะ นี่ ใส่ละพี่น้อง หามุมบ่ได้อะ นี่ค่ะ จักองศาเนาะ ตาก็บ่เห็นหุงพี่น้อง ประมาณ 8 ครึ่ง 9 องศานี่ละค่ะ 9 องศาก็บ่จัก ประมาณ 9 นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ 9 ก็บ่ 9 ดี ประมาณ 8 ครึ่งพี่น้องเบิ่งนะ มันประมาณ 8 ครึ่งเนี่ยค่ะ เกือบจะ 9 พุ้นละ ตีเป็น 9 องศาซะเนาะค่ะ มื้อนี้ 9 องศาเด้อค่ะ นี่ล่ะ ของแท้เลยเด้อค่ะ ไอ้สาวหม่องวัดตามโทรศัพท์มันบ่ตรงดอกพี่น้อง ของแท้ต้องเอาแบบซี้มาวัดเด้อค่ะ เฮาจะได้ฮู้ว่าบ้านเฮาอุณหภูมิเท่าใด มื้อวานนี้ถ้าพี่น้องท่านใดติดตามสาวหม่องก็สิฮู้ว่าไอ้สาวหม่องสิอัปเดตอุณหภูมิประจำค่ะ นี่ค่ะ มื้อวานนี้บ่มีน้ำหมอกแบบซี้ปานใด อุณหภูมิ 10 องศาค่ะ มีน้อยๆ แต่มื้อนี้อุณหภูมิลดลงอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นๆ ลงๆ แต่ก็ขึ้นบ่หลาย นี่ค่ะ เบิ่งสังเกตน้ำหมอกเย็นน้ำหมอกหนาวพี่น้อง 9 องศาค่ะ สิมีน้ำหมอกเกาะกับใบกระเทียมเต็มเลย มันเย็นน้ำหมอกนำมันละค่ะ ยามมื้อเช้าอากาศมันซื่นค่ะ พี่น้องสังเกตกับใบผักค่ะ น้ำหมอกลงพุ้นน่ะ มันเลยเย็นแฮงค่ะ มื้อนี้ 9 องศาเด้อค่ะ ไปเบิ่งผลงานเฮา สาวหม่องแต้มผักสลัดไว้ ผักสลัดเรดโคลัสว่าซั่น <laughs> อันสาวหม่องไปซื้อในผัก บัดนี้เพิ่นบอกให้ซื้อนี่ว่าซั่น ผักสลัดเรดโคลัส อีจักอีหยังล่ะพี่น้อง มันออกสีแดงๆ นี่ค่ะ นี่ ปลูกไว้ถ้าขายให้ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ เพิ่นสั่งเทื่อละ 20 30 สาวหม่องก็เก็บให้เพิ่นค่ะ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดค่ะ ตามบ้านนอก ปลูกแบบธรรมชาติเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ใส่หยังค่ะ ฝุ่นกับฝุ่นขี้เป็ด ขี้เป็ดก็เลี้ยงเองค่ะ ขี้เป็ดก็กินผัก พืชผักหมู่นี้ละ ยามนั้นก็เก็บผักเก็บหยังไปให้เป็ดกิน นี่ค่ะ กำลังใหญ่ มันบ่ทันได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างดอกพี่น้อง สาวหม่องก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นั่นล่ะ ตอนใหญ่คือสิงามเนาะ สาวหม่องเพิ่งปลูกครั้งแรกค่ะ ผักสลัดเรดโคลัส นี่เพิ่งปลูกครั้งแรก สาวหม่องก็เอาขี้เป็ดมาอ่อยน้อยๆ มาโหยไว้ เห็นเป็นรูปเป็นร่างบ่พี่น้อง กำลังขึ้นคอลอแคแลนะคะ เป็นเขียวๆ น้อยๆ ไปจั่งพุ้นน่ะ เพราะว่าเพิ่นทันได้ใหญ่ สาวหม่องซื้อเป็นถาดมา ถาดละ 100 ค่ะ หรือว่า 100 บาท เอามาปลูก เพิ่นขายบ่แพงดอก ถ้าเฮากาเอง มันก็บ่ใหญ่ง่ายเนาะ เฮาก็ซื้อเป็นถาดเอาเลย ก็ดีคือกันค่ะ นี่ค่ะ เอามาปลูกขาย สาวหม่องก็ปลูกบ่หลายค่ะ ปลูกนิดๆ หน่อยๆ สลับหมุนเวียนกันไป สามฤดูหนาวอยู่เนาะค่ะ ถ้าฤดูเซาหนาวแล้วมันก็ปลูกบ่ค่อยอยากขึ้นปานใดนะ เฮาก็ต้องปลูกยามหน้าหนาวนี่ล่ะ เพราะว่าผักเพิ่นมัก กระเทียมนี่ก็ อุ้ย พี่น้องเบิ่งกระเทียมสาวหม่อง พุ้นน่ะ งามงาม กระเทียมสวยงามมาก พุ้นน่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็บรรยากาศดีค่ะ พุ้นน่ะ ผักชูช่องามคักค่ะ บรรยากาศเถียงนานี่สุดๆ เลยค่ะ กระเทียมสาวหม่อง งามงามค่ะ พุ้นน่ะ นี่ สาวหม่องขอแก้ข่าวเด้อค่ะ ที่ในคลิปก่อนๆ พุ้นสาวหม่องบอกว่าสาวหม่องปลูกกระเทียมวันที่ 5 ธันวา สาวหม่องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ สาวหม่องจำผิด สาวหม่องปลูกวันที่ 30 พฤศจิกาค่ะ นี่ ปลูกวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 เนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้เดือนกว่าแล้วค่ะ ได้เดือนหนึ่งกับอีก 12 มื้อค่ะ 1 เดือนกับอีก 12 วัน พี่น้องท่านใดติดตามสาวหม่องก็เบิ่งคลิปสาวหม่องก็จะสิฮู้เนาะค่ะ เพราะว่าสาวหม่องลงวันที่พาดหัวข้อไว้อยู่เนาะค่ะ วันที่เท่านั้นเท่านี้สาวหม่องก็ลงวันที่ไว้ หนาวเย็นหลาย เย็นมือค่ะ พุ้นน่ะ กระเทียมสังหลางเลยค่ะ อันนั้นเป็นบรอกโคลีบ่ทันได้ใหญ่ สาวหม่องเพิ่งใส่อันนั้นมื้อวานนี่พี่น้อง ใส่ขี้เป็ดกับปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ ใส่ให้เพิ่นต้นดิ่งจักหน่อย แต่เฮาบ่ใส่เพิ่นก็บ่มีธาตุอาหารกินนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยสูตร 15 เด้อค่ะ แต่ว่าบ่เน้นเป็นสารพิษสารอันนั้นเด้อค่ะ บ่ฉีดค่ะ ถ้าจะฉีดก็ฉีดน้ำส้มควันไม้ค่ะ ฉีดน้ำส้มควันไม้ หรือว่าเหล้าขาว หรือว่าน้ำยาสูบจั่งซี้นะ ส่วนมากสาวหม่องก็สิเป็นน้ำส้มสายชูแล้วพี่น้อง กันแมลงได้คือกันค่ะ ถ้าน้ำส้มควันไม้เบิด เมื่อคืนนี้สาวหม่องนอนนา สาวหม่องก็ไต่ไฟค่ะ ไต่ไฟย่าง เบิ่งบงเบิ่งหนอน ก็ได้หลายโตอยู่ แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันมืดเนาะค่ะ บ่ถนัดนำละพี่น้อง บงมาเกาะกับใบผักกาดหลุยสาวหม่อง แต้มใดมันก็บ่อยากงามปานใด นี่ค่ะ จะงามแต่ฝั่งพุ้นน่ะ ฝั่งทางพุ้นก็สิงามอยู่ ทางนี้ก็เริ่มงามไป เฮาต้องไต่แล้วก็จับบงออกค่ะ เพราะว่าบงตัวดำๆ ตัวใหญ่ๆ แต่สาวหม่องบ่ย้านดอกค่ะ จับออกเลย กำจัดออก ถ้าเฮาบ่กำจัดออกนี่ เพิ่นสิกัดไอ้ในหั่นนะพี่น้อง กัดในหม่องที่ว่าเพิ่นห่อนะคะนี่ อันนี้กำลังสิเริ่มห่อนี่ นี่ ผักกาดหลุย หรือว่าผักกาดขาวปีค่ะ นี่ เพิ่นกำลังสิเริ่มห่อ นี่ เพิ่นกำลังสิเริ่มห่อเป็นยมๆ ข้างในนี่ นี่ เป็นยมๆ ข้างในแบบนี้ค่ะ น่ะ ห่อ กำลังสิเริ่มม้วนห่อขึ้น อากาศ เพราะว่าอากาศเพิ่นหนาวจัดค่ะ อากาศหนาวจัดติดต่อกัน 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง อากาศเลขตัวเดียวนะคะ นี่ค่ะ ห่อ อันนี้คะน้าค่ะ ผักคะน้า หว่านถี่โพด เพิ่นก็เลยต้นบ่ใหญ่ ถ้าเฮาแต้มเอา เพิ่นก็สิต้นใหญ่คักอยู่ ปีกายนี่สาวหม่องแต้มไว้ อุ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆ แต่ปีนี้สาวหม่องไอ้ที่ว่างบ่หลายค่ะ อยู่หม่องนี้ ก็เลยบ่ได้แต้มเอาคือเก่า ก็เลยหว่านเอาเลยค่ะ อันนี้สาวหม่องหลกออกซื่อๆ เด้อนะคะ เคยห่าง ตอนนั้นที่ค่ะ ซุปีสาวหม่องสิปลูกข้างหนานผัก แต้มไปแบบนั้นเนาะ ปีนี้สาวหม่องบ่ปลูก เพราะว่าปลูกแล้วผักเพิ่นลงหัวบ่ใหญ่บ่งามนะคะ สาวหม่องก็เลยอยากให้เป็นต้นหอม ก็คือต้นหอมเพียวๆ เลยซี้นะ กระเทียมก็ให้เป็นกระเทียมเพียวๆ เลย บ่ต้องเอาอิหยังไปปลูกข้างหนานเพิ่น เพราะว่าเฮาให้ฝุ่นบ่สม่ำเสมอ เพิ่นก็สิแย่งอาหารกันจั่งซี้นะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็หัวบ่ใหญ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งแดดส่องบ่ฮอด มันฮ่ม บ่ค่อยลงหัวค่ะ ก็เลยอยากปลูกแบบให้เพิ่นอยู่แต่เพิ่นไปจั่งซี้นะ ผักหมู่นี้ก็อยู่แต่ผักจั่งซี้นะ นี่ค่ะ สิบ่แต้มข้างหนานผักเนาะค่ะ นี่ อันนั้นต้นผักหอมค่ะ หอมป้อมหรือว่าผักชีจีนเนาะค่ะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ช่วงนี้ช่วงเช้าๆ นี่ โอ้ย งามสุดๆ ค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะ บรรยากาศแบบนี้หาไสบ่ได้แล้วพี่น้อง หาได้อยู่บ้านสาวหม่องเด้อค่ะ บ่ว่าแต่ไผแล้วเนาะพี่น้อง อยู่ไสก็ว่าหม่องหั้นละดีเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮา เฮาก็ว่าบ้านเฮาดี <laughs> พี่น้องอยู่บ้านพี่น้อง พี่น้องก็ว่าบ้านพี่น้องดีเนาะค่ะ แก่นไผแก่นมัน คุณไผคุณมันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องท่านใดก็อยู่ต่างประเทศเบิ่งคลิปสาวหม่องก็คิดฮอดบ้าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าเด้อพี่น้อง สาวหม่องก็นอนไฮ่นอนนา จักสิไปถ่ายอีหยัง ก็มีแค่แปลงผัก สาวหม่องก็อัปเดตผักหมุนเวียนกันไปแบบนี้ละพี่น้องค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อสาวหม่องเด้อ เดี๋ยวมีอันอื่นเฮ็ดใหม่ๆ สาวหม่องก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกค่ะ ช่วงนี้มันช่วงฤดูปลูกผักก็อยู่นำไฮ่นำนาเนาะค่ะ ก็เลยได้ถ่ายแต่ผักให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหยังเด้อ แต่สาวหม่องก็คิดอยู่ดอก พี่น้องบ่เบื่อดอก เพราะว่าพี่น้องก็มักเบิ่งคือกันค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินแบบอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวพู้นพู้นละ ต้นหอมแดง หรือว่าต้นผักบัวแดงนั่น เพิ่นก็สิออกดอกหลาย สาวหม่องก็สิเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ แต่ตอนนี้บ่ทันได้เก็บผลผลิต บ่ว่าแต่คะน้าให้ต้นใหญ่กว่านี้อีกจักหน่อยก่อนค่ะ แต่ว่าก็พอกินแล้วละ ผักกาดหลุยคือกันค่ะ บ่ทันได้พอเก็บพอตัดเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิมีคลิปตัดผักกาดหลุย เก็บผักต่างๆ ให้ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ อันนี้ก็เอาเบิ่งพอหอมปากหอมคอก่อน เพราะว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ใหญ่ หลังจากนั้นไปก็กู้หอมแดง กู้กระเทียมจั่งซี้ก็เป็นตาตื่นเต้นลุ้นนะ ลุ้นว่าหัวใหญ่หัวน้อยจั่งซี้นะ เฮาก็ต้องลุ้นทุกปีเนาะ นี่ล่ะความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของสาวหม่องเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ